สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
นี่พี่ก้าวจำได้ไหมคะเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยเราเพิ่งจะไปกันที่สถาบันการบินพลเรือน
ครับ อ๋อใช่
ไปดูการจัดการจราจรทางอากาศค่ะ
อ๋อที่พี่ก้าวเนี่ยจัดการการจราจรของนกบนท้องฟ้าใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็จัดการไม่ได้เลย
ไม่เป็นระเบียบเลยข้างบนเนี่ย
<laughs> สำหรับวันนี้นะคะเราจะไปกันที่เดิมค่ะสถาบันการบินพลเรือนแต่ว่าไปที่วิชาเอกการจัดการการขนส่งทางอากาศค่ะ
ครับ การขนส่งทางอากาศเดี๋ยวนะถ้าขนส่งทางอากาศพี่ก้าวจะสามารถขนส่งความรักความห่วงใยผ่านอากาศไปถึงน้องๆได้หรือเปล่าครับ
โอ้โหไม่ต้องขนาดนั้นหรอกค่ะพี่ก้าว
เอ้า
น้องๆนะคะกำลังนั่งดูพวกเราอยู่ส่งทางนี้ได้เลย
อ๋อ ส่งทางโทรทัศน์ได้เลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ค่ะเห็นภาพด้วยนะ
แล้ววันนี้ทีนไซไอดอลคนไหนที่จะพาไปครับพี่พรีน
พี่ปอมค่ะพี่ปอมนะคะจะพาน้องๆไปดูกันว่าทางอากาศเนี่ยเขาใช้เครื่องบินขนส่งอะไรได้บ้าง
โอ้โห
อะไรนะที่จะเหมาะแก่การขึ้นไปอยู่ลอยบนอากาศ
อะไรดีล่ะจะเป็นความรักความห่วงใยหรือว่าจะเป็นสิ่งของต่างๆ
สิ่งของนี่ค่ะ
นะครับเอาล่ะเราไปพบกับช่วงนี้กันเลยกับช่วง
Openhouse Onair
ไปเลยฮะ
สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Openhouse Onair นะครับ และน้องๆ เนี่ยคงจะคุ้นเคยกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยโดยระบบ Admission นะครับ แต่ในประเทศไทยของเราเนี่ยรู้หรือไม่ว่าจริงๆ แล้วยังมีสถาบันอีกมากมาย ที่เปิดให้น้องๆ เข้ามาศึกษาได้ โดยไม่ผ่านระบบ Admission นะครับ ซึ่งก็คือการสอบตรงนั่นเอง และสำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจในเรื่องของเครื่องบิน หรือการบริการทางการบินนะครับ วันนี้พี่บอมพามารู้จักกับอีกหนึ่งสถาบันที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับนั่นก็คือสถาบันการบินพลเรือนนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะวันนี้พี่ปอมได้คัดสรรมาแล้วนะครับ ว่ามีเอกวิชาหนึ่งเนี่ยที่มีความน่าสนใจแล้วก็เรียกได้ว่าทันยุคทันสมัยมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเอกวิชาการจัดการขนส่งสินค้าทางอากาศนั่นเองนะครับ และจะมีความน่าสนใจมากน้อยเพียงใด ไปหาคำตอบพร้อมกับพี่บอมเลยครับ ครับน้องๆ แล้วตอนนี้พี่ปอมก็พาน้องๆ มาอยู่กับอาจารย์ต๊อบนะครับ ผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสถาบันการบินพลเรือนแห่งนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ต๊อบ
สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ต๊อบครับสถาบันการบินพลเรือนแห่งนี้นะครับ มีที่มาเป็นยังไงครับ
ครับ แรกเริ่มเมื่อปีพศ 2504 นั้น ICAO ได้มาจัดตั้งศูนย์ฝึกการบินพลเรือนในประเทศไทยที่กรุงเทพโดยมีวัตถุประสงค์ในการผลิตบุคลากรทางด้านการบินเช่นนักบินพนักงานควบคุมการจราจรอากาศและเหล่าช่างอากาศยานหลังจากนั้นพวกเราก็แปลสภาพเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจแต่ว่า
ครับ
เป็นรัฐวิสาหกิจที่ไม่แสวงหากำไรพูดกันง่ายๆคือสอนหนังสืออย่างเดียวทางด้านการบินนะครับเราก็มี
ครับ
วิชาต่างๆที่เราสอนได้แก่วิชา การควบคุมการจราจรทางอากาศ cargo airport รวมทั้งเหล่าช่างอากาศยานเรียกว่าครบวงจรอยู่ที่นี่นะครับ
แล้วในวันนี้เนี่ยผมสนใจในเรื่องของการขนส่งสินค้าทางอากาศครับอยากทราบว่าเอกวิชานี้นี่มีความสำคัญยังไงครับอาจารย์
คำว่าโลจิสติกจริงๆเนี่ยมันคือ การส่งกำลังบำรุงในทางการทหาร
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยว่า เมื่อมีการสื่อสารแล้วการขนส่งสินค้าจะทำอย่างไรโลจิสติกก็จะกินความไปถึงทางบกทางเรือและทางอากาศ
ครับ
ทางบกทางเรือก็ว่ากันไปในส่วนของครับในทางอากาศนี่ก็พูดถึงจะเน้นในเรื่องของ การขนส่งสินค้าอันตรายยุทธวิธีหรือกลยุทธ์ในการที่จะ ควบคุมการส่งราคาสินค้าให้ constant อย่างนี้ ก็ถือว่า เป็นส่วนหนึ่งของการขนส่งสินค้าทางอากาศ
อยากทราบว่าน้องๆที่เรียนที่นี่เขาจะได้ ประโยชน์อะไรจาก การเรียนที่นี่ครับ
เราจะมีช่วงสุดท้ายก่อนจะจบสำเร็จการศึกษาเนี่ยนักศึกษาจะไปฝึกงานเราเรียกว่าโครงงานสาหกิจซึ่งประมาณ1 เดือน นักศึกษาก็จะมีความคุ้นเคยกับ สถานประกอบการนั้นๆและระบบงานที่ตัวเองจะต้องไปเผชิญกันข้างหน้านั่นคือส่วนที่เราได้เปรียบอันที่สองก็คือว่า วิชาต่างๆในบางรายวิชาที่สถาบันการบินพลเรือนเปิดสอนอยู่นี้ได้รับการรับรองจากทางกรมการบินพลเรือนปัจจุบันนี้นะครับว่าหลักสูตรได้มาตรฐาน
ครับ
ICAO ซึ่งอยู่ตรงนี้ก็รับรองกับเราด้วยว่าของยูเนี่ยได้มาตรฐานนะ
ครับก็ได้ความรู้กลับไปมากมายเลยนะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์ต๊อบมากนะครับ
ครับ
แน่นอนว่าทุกครั้งที่น้องๆได้เจอพี่เนี่ยพี่ก็จะมีแขกรับเชิญคนหนึ่งที่จะมาพาเยี่ยมชมคณะต่างๆแน่นอนครับสำหรับพี่ คาดหวังว่าเป็นผู้หญิงตลอดครับ วันนี้พี่ก็เลยนัดน้องใหม่ไว้นั่นเองนะครับและตอนนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ใหม่เขามาถึงหรือยังนะฮะ
พี่ปอม
<laughs> สวัสดีครั
สวัสดีค่ะพี่ปอม
บ พี่ใหม่แนะนำตัวหน่อยครับ
พี่ชื่อสจีรัตน์มั่นชกุลนะคะชื่อเล่นชื่อพี่พาไหม
พี่บอมพร้อมแล้วอยากไปรู้จักสถาบันกันแล้ว
พี่ใหม่ก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
ครับ ไป
ไปรู้จักกันเลยดีกว่า พอเจาะจงเลยก็ตรงเนี้ยค่ะพี่ปอมจะเป็นช่าง
นี่อะไร อ๋อช่าง
กับวิศวะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ของพวกนักบินค่ะแล้วก็เป็นห้องซิมของ ATC
โอเคใหม่แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ห้องสมุดสถาบันการบินพลเรือน
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะ
โอเค
โอ้โห
แยะเลย
นี่เราได้เข้าห้องสมุดบ้างไหมเนี่ย
เข้าค่ะก็เข้ามา
เออพี่สังเกตดูเห็นแบบนอกจากมันจะมีพวก หนังสือทั่วๆไปความรู้รอบตัวแล้วเนี่ยยังมีเกี่ยวกับพวก
อืม
เฉพาะเจาะจงของเครื่องบินการบินด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่จะมีเป็นเนื้อหาสาระโดยเฉพาะหรือว่าจะเป็นงานวิจัยหรือว่าจะเป็นกฎหมายการประกอบอาชีพเกี่ยวกับการบินมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วแต่จะถนัดเนาะ
ทำไมเห็นเขาต้องใส่ป้ายกับไทยด้วยฮะ
ก็อันนี้จะเป็นเฟชชี่ค่ะพี่ปอมก่อนที่จะมีบ้างหนึ่งบ้างอย่างเงี้ยค่ะเขาต้องผ่านการรับน้องใช่ไหมที่นี่ก็จะมีระบบการรับน้องเหมือนกัน
อ่า
ที่เนี่ยก็จะแบบว่ากลมเกลียวเพราะว่าเรามีกันอยู่น้อยด้วยแหละเราเป็นสถาบันแบบว่า
เดี๋ยวเนาะ อยู่น้อยๆต้องชิดๆกัน
เล็กๆใช่ ใช่เพราะว่าจบไกลทำงานไปก็อยู่ด้วยกันอยู่ดีไปเจอกันอยู่ดี
อ่า
เป็นไงพี่ปอมเหนื่อยหรือยังไหมพาเดินทั่วศูนย์ฝึกละ
ครับ โอ้โหสบายมากพี่ยังไม่เหนื่อยเลยไหนมีอะไรที่น่าสนใจให้พี่ดูอีกไหม
มีกันยังไงเดี๋ยวไหมจะพาไปพี่ปอมไปเข้าสู่หลักสูตรที่ไหมเรียนมาก็คือการจัดการการขนส่งสินค้าทางอากาศตอนแรกเนี่ยทุกคนเข้ามาก็จะมีพื้นฐานการจบม.6
อะไรครับ
มาเหมือนกัน
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยมันเฉพาะเจาะจงจึงต้องมาปรับพื้นฐานในปีหนึ่งกับปีสองก็จะเรียนทุกสาขาวิชาเกี่ยวกับ
แบบว่าครอบคลุม
ใช่ครอบคลุมเลยแล้วพอมาปีสามเราก็ต้องเลือกสายเป็น cargo ATC หรือ
อืม อ่า
Airport อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จัดอันดับคะแนนมาหมายถึงใหม่ได้
อ๋อ
cargo
โอ้โหแล้วเราชอบไหม
ชอบสิสนุกนะสนุกมากๆจริงพี่ปอมพร้อมยังล่ะ
ไหนไหนสนุกจริงเปล่าไหนพาไปดูข้างในได้ไหม พร้อมแล้วครับ
ไปงั้นเดี๋ยวเข้าไปห้องเรียนของใหม่กัน
ไป
When fuel is measured by weight, the specific gravities of fuel must be taken into account, must be considered for the specific gravity or SG.
เนื้อหาที่ เราจะได้เรียนเนี่ยทั้งหมดเลย
Headwind or tailwind.
มันมุ่งเน้นไปที่อะไรอะ
มุ่งเน้นในการจัดการสินค้า
Okay, this another formula.
ที่คุ้ม
This formula apply if
ประโยชน์ใน แต่ละรอบเที่ยว บินมากที่สุด
the two airspeed not given.
ค่ะเพราะว่าสินค้าบางประเภทเนี่ยก็ต้องคอนโซลกันก็คือคอนโซลก็คือการรวบรวม
Remember this formula.
ให้มันอยู่ได้ใน
อ่า
This formula apply
จำนวนปริมาณที่เขาจำกัดมานะอยู่ได้ เท่านี้นะแต่ว่ามีการขนส่งที่คุ้ม
to the
กับ
in case of the two airspeed not provided.
ULD รอบบินนั้นๆสายการบินนั้นก็จะมีรายได้
Not given
ที่คุ้มไม่ต้องวิ่งเครื่องเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
airspeed. N time over
โอเค ซึ่งดังนั้นเราก็ต้องเรียนเรื่องกฎหมายด้วยใช่
60
ไหมครับ
and then
ใช่ค่ะต้องเรียนกฎหมายด้วยเพราะว่า
multiply by wind component.
กฎหมายเนี่ยสำคัญนะเพราะว่าแต่ละประเทศ เนี่ยเขามีกฎหมายที่แตกต่างกันบางครั้งเขาห้าม
First, you have to finish in the bracket first calculation and then apply.
สินค้าตัวนี้ห้าม
Okay, for example,
ปริมาณมากหรือว่าห้ามเลยอะไรเงี้ย
an aeroplane climbs to a cruising level.
ก็จะเป็นกฎ
Density of a substance to the density of pure water.
แล้วสำหรับคนที่จบที่นี่เนี่ยเขาไปประกอบอาชีพทางด้าน ต้องเข้าไปที่สายการบินอย่างเดียวเลยหรือเปล่าครับ
อืมไม่จำเป็นนะคะพี่บอมคือความจริงแล้วสายการบินเนี่ยอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นหลักโอเคค่ะมันเป็นหลักแต่ว่าเรายังสามารถนำวิชาความรู้ที่เราได้รับเฉพาะของมันนะคะไปadapt
ครับ อืม
ใช้กับอาชีพอื่นๆเช่นพวก freighter หรือ บริษัทการขนส่งอย่างเงี้ยค่ะคือที่ไม่ใช่ airline อะค่ะแล้วก็ยังมีความรู้ด้านกฎหมายทางการบินการขนส่งระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับอาชีพอื่นได้อีก
อ๋อ ครับ อืม ครับก็จากวันนี้พี่ก็ได้เห็นไปแล้วนะครับว่าความรู้ที่ได้จากที่นี่เนี่ยเขามีความเป็นสากลแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ใช่
นะยังไงวันนี้อยากให้พี่ไหมลองฝากอะไรถึงน้องๆทางบ้านสำหรับคนที่สนใจอยากจะมาเรียนใน สายงานทางด้านนี้ครับ
ค่ะสำหรับน้องๆทางบ้านนะคะพี่ใหม่ก็มี เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าอยากจะเข้าที่นี่
ครับ
อย่างแรกเลยก็ต้องมีความรู้พื้นฐานทางด้านภาษานะคะน้องจะได้ ภาษาหลักก็คือภาษาอังกฤษนะคะหรือว่าน้องได้ภาษาที่สองด้วยภาษาจีนหรือญี่ปุ่นอย่างนี้ก็จะค่อนข้างดีมากเลยนะคะแต่ที่เนี่ยเขาจะเรียนเป็นอินเตอร์
ก็วันนี้ขอบคุณพี่ไหมมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ปอ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับในช่วงของ Openhouse Onair นะครับและครั้งหน้าติดตามกันได้ใหม่ว่าพี่เนี่ยจะพาไปทำความรู้จักกับที่ไหน ห้ามพลาดครับ บ๊ายบาย
ช่วงหน้ามาติววิชาภาษาไทยอาจารย์ติ๊กกันนะครับ